สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sa Car Review วันนี้เราจะพามาดูรถยนต์ไฟฟ้าที่มาแรงมากในปีนี้ นั่นก็คือ Neta V สองพันยี่สิบห้า รถ EV ที่เปิดตัวในไทยด้วยราคาเข้าถึงง่าย แต่ให้ฟีเจอร์จัดเต็มใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าราคาดี ขับในเมืองสบายดีไซน์สวยเทคโนโลยีครบต้องบอกเลยว่า Neta V คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม วันนี้เราจะมารีวิวแบบจัดเต็มทั้งดีไซน์ภายนอกภายในการขับขี่และราคาของมันว่าคุ้มแค่ไหน มาเริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ Neta V สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้ดีไซน์ที่โดดเด่นและล้ำสมัย ตัวรถดูทันสมัยตั้งแต่แรกเห็นมาพร้อมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เรียวยาวดูเฉียบคมและทันสมัยมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน กระจังหน้าปิดทึบตามสไตล์รถไฟฟ้า แต่ยังคงมีลายเส้นที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกพลิ้วไหวและให้ความพรีเมียมมากกว่าราคาที่ตั้งไว้ ฝากระโปรงหน้ามีความลาดและรับกับกันชนหน้าที่ดีไซน์แบบมินิมอล ไม่มีรายละเอียดเยอะเกินไปทำให้ดูสะอาดตาและทันสมัยเส้นสายรอบตัวรถมีความเรียบแต่ดูดี ดูแล้วรู้เลยว่าเป็นรถยุคใหม่ตัวรถมีความกระทัดรัดเหมาะสำหรับขับขี่ในเมืองตัวล้อเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วดีไซน์แบบแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลมและเสริมประสิทธิภาพการขับขี่ไปในตัว ด้านหลังของรถก็ยังคงความสวยเรียบหรู ไฟท้ายแบบเลดเชื่อมต่อกันเป็นแถบยาวช่วยให้ดูมีมิติและเพิ่มความกว้างให้ตัวรถ ด้านล่างกันชนหลังมีแผงตกแต่งสีดำตัดกับตัวรถ ดูสปอร์ตเล็กๆแบบพอดีพอดีไม่เยอะเกินไปประตูท้ายเปิดขึ้นแบบฝาท้ายปกติ รองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดี และการเปิดปิดน้ำหนักไม่หนักจนเกินไป เข้ามาดูภายในกันบ้างครับ ต้องบอกว่า Neta V สองพันยี่สิบห้า ทำได้เกินคาดมากเมื่อเทียบกับราคาค่าตัว ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกกว้าง โล่งและดูไฮเทคตั้งแต่แรกเข้าเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพดี ผิวสัมผัสนุ่มนั่งสบายโดยเฉพาะคู่หน้าออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี ปรับไฟฟ้าได้ในรุ่นสูงส่วนเบาะหลังนั่งได้สบายสำหรับ สอง คนเต็มๆ หรือ สาม คนในระยะทางสั้น แผงคอนโซลหน้าออกแบบเน้นความเรียบหรู มินิมอล และใช้งานง่ายหน้าจอกลางขนาดใหญ่ สิบสี่จุดหก นิ้วแบบแนวตั้งเป็นศูนย์กลางขององค์การควบคุมระบบต่างๆในรถตั้งแต่ระบบแอร์วิทยุกล้องรอบคันไปจนถึงระบบความปลอดภัยทุกอย่างทำงานผ่านระบบสัมผัสทั้งหมดอาจจะใช้เวลาปรับตัวนิดหน่อยแต่หลังจากใช้งานไปสักพักแล้วถือว่าสะดวกดี หน้าจอแสดงผลฝั่งคนขับเป็นแบบดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วแสดงข้อมูลพื้นฐานชัดเจน เช่นความเร็วระยะทางแบตเตอรี่และโหมดการขับขี่ภายในไม่มีปุ่มกดเยอะๆให้รกสายตาทุกอย่างเน้นความทันสมัยแต่ยังคงความเรียบง่ายเอาไว้ เรื่องพื้นที่เก็บของ Neta V สองพันยี่สิบห้า ก็ทำได้ดีเกินคาดช่องเก็บของที่คอนโซลกลางพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังและช่องเก็บของย่อยๆทั่วห้องโดยสารเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ความจุท้ายรถอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบห้า ลิตร และสามารถพับเบาะหลังแบบเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อีกเหมาะกับคนเมืองที่มีของพกพาไม่มาก หรือต้องการรถที่ใช้งานง่ายคล่องตัว ระบบความปลอดภัยในรถคันนี้ก็ถือว่าใส่มาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตารวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเรียกได้ว่าให้ฟีเจอร์ในระดับรถยุโรปราคาหลักล้านในราคาหลักแสนต้นๆ มาถึงเรื่องของสมรรถนะ Neta V สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ เก้าสิบห้า แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าอัตราเร่งอาจไม่ได้แรงแบบรถสปอร์ต แต่ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในเมือง ขับลื่นเบาและตอบสนองดีเมื่อเร่งแซงในความเร็วต่ำ แบตเตอรี่ในรุ่น สองพันยี่สิบห้า มีความจุอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้วิ่งได้ไกลสุดประมาณ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซึ่งในการใช้งานจริงน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กิโลเมตร แล้วแต่พฤติกรรมการขับขี่การใช้แอร์และเส้นทาง เรื่องการชาร์จนั้น Neta V รองรับทั้งการชาร์จแบบ เอ ซี และ ดี ซี ถ้าชาร์จแบบ เอ ซี จาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเหมาะกับการชาร์จที่บ้านช่วงกลางคืน แต่ถ้าเป็นแบบ ดี ซี Fast Charge จะชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาที สะดวกสำหรับคนที่ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ ช่วงล่างของ Neta V เซตมาให้ขับสบายมากๆ เน้นนุ่มนวลและดูดซับแรงสะเทือนได้ดี แม้จะขับบนถนนที่มีรอยต่อหรือหลุมเล็กๆตัวรถก็ยังนิ่งไม่โยนมากเสียงรบกวนจากภายนอกก็ค่อนข้างเงียบ โดยเฉพาะในเมือง ถือเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง การควบคุมรถในเมืองทำได้ดีมากเพราะตัวรถมีขนาดเล็กพวงมาลัยเบาหมุนง่ายจอดง่ายเหมาะกับคนที่ขับรถในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ และยังตอบโจทย์มือใหม่หัดขับรถ EV อีกด้วย พูดถึงเรื่องราคา Neta V สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นไฮไลท์เลยครับ เพราะเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ซึ่งในราคานี้คุณได้รถ EV ที่วิ่งได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร ฟีเจอร์ครบระบบความปลอดภัยเพียบหน้าจอใหญ่ระบบสัมผัสล้วนดีไซน์ทันสมัย และประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวอย่างชัดเจน